สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปฝึกโยคะเบากายสบายใจ คลิปฝึก สามสิบ วันค่ะ วันละนิดนะคะ ที่ตั้งใจออกแบบมาให้ทุกคนได้สร้างรูทีนนะคะ ได้สร้างวินัยในการที่จะกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มจากการยืดเหยียดนะคะ ที่มันไม่ได้ยาก ไม่ได้เหนื่อยอะไรจนเกินไป วันนี้นะคะก็จะเป็นอีก stretching routine นะคะของเบส ที่ใช้ฝึกกันตอนเช้า ก็ถ้าใครชอบรูทีนแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สุขภาพที่ดีต้องใช้วินัยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีวินัยในการที่จะดูแลร่างกายของตัวเองนะคะ วันนี้เรามาเริ่มที่ท่า Child Pose นะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะ กางเข่าออกกว้างนิดนึง แล้วพับตัวลงไปค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเองตรงนี้นะคะ ทิ้งภาระหน้าที่ทั้งหมดเอาไว้ก่อนค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้ อนุญาตให้ตัวเราได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ จากนั้นค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ วางมือไปใต้หัวไหล่ค่ะ มาที่ท่าคลานนะคะ all four position Cat cow วอร์มกระดูกสันหลังค่ะ หายใจเข้าค่ะ หย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าท้องม้วนก้นม้วนหลังเคลื่อนกระดูกสันหลังไปค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าท้องม้วนก้น หายใจเข้าหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าท้องม้วนก้น หายใจเข้าหย่อนท้องยืดอก หายใจออกเขม่าท้องม้วนก้น จากนั้นกลับมาที่ตรงกลางค่ะ หายใจเข้าเปิดแขนขวาขึ้นไปหาเพดาน หายใจออก thread the needle ค่ะ สอดแขนขวาใต้รักแร้ซ้าย วางหัวไหล่ขวาวางศีรษะลงไปค่ะ ค่อยๆไต่มือซ้ายไปทางด้านหน้า ถ้าไหวลอยศอกเหยียดแขนซ้ายตึง แล้วผลักสะโพกกลับไปทางด้านขวา ค้างไว้ด้วยลมหายใจที่ผ่อนคลาย กลับมาอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ค่ะ จากนั้นค่อยๆเดินมือซ้ายกลับมานะคะ ใต้หัวไหล่ ผลักตัวกลับมาค่ะที่ท่าคลาน หายใจออกโก่งหลังโก่งสะบักคลายที่ cat pose นิดหนึ่งค่ะ ย้อนตัวกลับมาตรงกลางนะคะ แล้วหายใจเข้าเปิดแขนซ้ายวาดขึ้นไป หายใจออก thread the needle สอดแขนซ้ายใต้รักแร้ขวา วางหัวไหล่ซ้ายวางศีรษะ หายใจเข้าค่อยๆเดินมือขวาไปทางด้านหน้า ถ้าไหวเหยียดแขนตึงโยกมือไว้ หายใจออกผลักสะโพกกลับไปทางด้านซ้ายนิดนึง แล้วค้างไว้ค่ะ หายใจเข้าให้จุดที่มันเกร็งตึงอยู่พองออกมาค่ะ หายใจออกส่งความรู้สึกไปผ่อนคลาย จากนั้นค่อยๆเดินมือขวากลับมาใต้หัวไหล่ค่ะ ผลักตัวกลับขึ้นมาที่ all four ขมวท้องโก่งหลังโก่งสะบักคลายที่ cat pose นิดนึง ย้อนตัวกลับมาตรงกลางนะคะ แล้ววางศอกสองข้างลงไปค่ะ Puppy stretch นะคะ เหยียดมือขวา เหยียดมือซ้ายไปทางด้านหน้า กระตุกศอกลอยขึ้นมาจากพื้นค่ะ หายใจเข้าลึกหนึ่งครั้งก่อน หายใจออกกดอกกดรักแร้ลงไปใกล้พื้น ขมวท้องม้วนก้นสักนิดหนึ่งค่ะ ตึงใต้รักแร้นะคะ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เดินมือกลับมาที่ใต้หัวไหล่นะคะ เหยียดขาขวาไปทางด้านหลังค่ะ กดส้นเท้าขวาลงไปใกล้พื้น ยืดน่องนะคะ จากนั้นลอยขาขวาขึ้นมาค่ะ ข้ามเท้าขวาไปวางทางด้านนอกขาซ้ายค่ะ หายใจเข้าหย่อนท้องยืดอกเงยหน้า หายใจออกบิดตัวทางด้านซ้ายค่ะ สายตามองหาเท้าทางด้านหลัง รู้สึกยืดที่สีข้างด้านขวา จากนั้นขาอยู่ที่เดิมนะคะ บิดตัวกลับมาทางด้านหน้าค่ะ วางเข่าขวาทางด้านหลังลงไปนะคะ วางหลังเท้าทั้งสองข้างลงไปค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ เดินมือเข้ามาใกล้ตัวเราค่ะ ผลักตัวเราจนนั่งลงไปที่พื้นทางด้านหลังเลย ขยับเท้านิดหนึ่งได้ค่ะ แล้วหายใจเข้าวาดแขนสองข้างขึ้น หายใจออกนะคะ พับตัวลงไปค่ะ ไต่มือไปเท่าที่ไหว ตึงๆไปที่สะโพกนะคะ โอเค ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ไต่มือกลับไปทางด้านหน้าค่ะ ดึงขาขวากลับมาที่ ออโฟ งงกันไหมนะ <laughs> เหยียดขาซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ ถ้างงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ กดส้นเท้าซ้ายลงไปใกล้พื้นค่ะ ยืดน่องซ้าย จากนั้นลอยขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ข้ามเท้าซ้ายไปวางด้านนอกเท้าขวา หายใจเข้าหย่อนท้องยืดออกก่อน หายใจออกบิดตัวทางด้านขวา สายตามองไปที่เท้าทางด้านหลังค่ะ เท้าอยู่ที่เดิมนะคะ บิดตัวกลับมาทางด้านหน้าก่อน วางเข่าทางด้านหลังลงไปค่ะ ไต่มือเข้ามาใกล้ตัวเราหลังเท้าราบพื้นลงไปก่อนนะคะ ไต่มือเข้ามาใกล้ตัวเราวางสะโพกหย่อนลงไปนั่งทางด้านหลังเลย จากนั้นหายใจเข้าวาดแขนขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวลงไปทางด้านหน้า ตึงๆสะโพกขวานะคะ ค่อยๆค่ะ กลับไปที่ท่าคลานนะคะ ไต่ตัวไปทางด้านหน้า ดึงเท้าซ้ายกลับมาที่ท่าคลานค่ะ แล้วเหยียดแขนขวา เห <laughs> ยียดขาขวาออกมาทางด้านขวานะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกตัวขึ้นมากางแขน เช็คตำแหน่งนิดหนึ่งนะคะ ข้อเท้าขวา อยู่ระนาบเดียวกับหัวเข่าซ้าย ปลายนิ้วเท้าชี้ไปทางด้านหน้านะคะ กางแขนยืดลำตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอนลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ แขนซ้ายข้างใบหูได้เลย เปิดอกซ้ายขึ้นไปหาเพดาน หายใจให้ผ่อนคลายไว้ แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือซ้ายลงไปทางด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขวาผ่านใบหน้า ผลักสะโพกไปทางด้านหน้า พลิกอกขึ้นไปหาเพดานค่ะ โอเค แล้วยกตัวกลับขึ้นมา วางมือกลับไปที่พื้นค่ะ ดึงขาขวาเข้ามา เหยียดขาซ้ายออกไปแทนนะคะ เช็คตำแหน่งของข้อเท้าซ้าย หัวเข่าขวาให้ตรงกันไว้ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมากางแขน หายใจออกค่ะ เอนลำตัวไปทางด้านซ้าย ใช้โอกาสตรงนี้นะคะ สำรวจดูร่างกายของตัวเองค่ะ ยกตัวกลับขึ้นมานะคะ วางมือขวาลงไปทางด้านขวา หายใจเข้าวาดแขนซ้ายผ่านใบหน้า ผลักสะโพกไปทางด้านหน้าพลิกลำตัวพลิกอกขึ้นไปหาเพดาน แขนซ้ายดึงยืดไปค่ะ โอเค ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ วางมือกลับลงไปที่พื้นนะคะ ดึงขาสองข้างเข้ามาค่ะ แล้วนั่งทับส้นเท้าไปที่ชาวโพส กางเข่ากว้างได้ หย่อนลำตัวลงไปค่ะ ผ่อนคลายศีรษะแล้ว กลับมาอยู่กับลมหายใจตรงนี้ค่ะ กลับมาอยู่กับร่างกายซึ่งเป็นบ้านของเรา ขอบคุณตัวเองให้มากๆนะคะ ที่วันนี้ให้เวลากับการดูแลร่างกายและจิตใจ ให้ความสำคัญกับตัวเอง ทิ้งเรื่องอื่นๆไประหว่างที่เราฝึกกัน ค่อยๆผลักตัวกลับขึ้นมาอยู่ในท่านั่งนะคะ คลิปฝึกสั้นๆวันนี้ สิบ นาทีค่ะ เป็นรูทีนยืดเหยียดตอนเช้า อยากให้ทุกคนสร้างวินัยได้จริงๆนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราจะมีความสุขมากที่เราได้กลับมาดูแลตัวเองในทุกๆวัน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันนะคะ สวัสดีค่ะ